สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ ก็ยินดีต้อนรับสู่ทริป day ไฟว์ ของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราเดินทางเที่ยวเป็นวันที่ห้าแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ KruFai อยู่ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะคะ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะคะ ที่จังหวัดยโสธรค่ะ ตอนนี้เราอยู่อยู่ที่ ยโสธรใช่ไหมคะ แล้วมีจุดเด่นอย่างหนึ่งที่เราคิดว่าทุกคน ทุกคนน่าจะแบบตื่นเต้นเมื่อได้เห็นนะคะ เพราะว่าครั้งแรกที่เราเห็นอะเราค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหม เราแบบตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่า เอ่อเราไม่พูดมากเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแล้วกันนะคะ ว่าเป็นอะไรเนาะ และตอนนี้ที่เราเห็นนะคะ ก็เป็นด้านหลังนะคะ เฮ้ยตัวอะไรอะทุกคนอาจจะสงสัยนะคะ และนี่ค่ะก็คือ พญาคันคากนั่นเองนะคะ แอดยโสธรนะคะ ก็เป็น ตัวคางคกตัวใหญ่มากนะคะ ก็ที่นี่ก็จะว่าเป็นพญาคันคากนะคะ คือปกติเราก็จะกลัวๆกันเนาะ แต่ว่าคือพอ พอทางจังหวัดเขาเอามาทำเป็นรูปปั้นแล้วแบบเป็นจุดเด่นแบบเนี้ย คือมันดูน่ารักอะทุกคนจริงๆ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูข้างหน้านะคะนะคะ ตอนนี้แดดแรงมากทุกคนเอาจริง แว่นตาก็หาไม่เจอนะคะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ เนี่ย แดดแรงมาก เหมือนเขากำลัง ทางนู้นก็มีเป็นพญานาคด้วยนะคะ ตัวใหญ่มาก ทุกคนและนี่ค่ะก็คือ ด้านหน้าของพญาคันคากนะคะ เดินดูน่ารักไหมอ่ะ ปกติเราก็กลัวนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้าน KruFai จะเรียกจะเรียกว่าขี้ขั้นคากนะคะ ขี้ขั้นคากก็คือตัวคางคกนั่นแหละนะคะ น่ารักคนคะนี่ที่จริงก็จะเป็นอาคารพิพิธภัณฑ์พญาคันคากนะคะ เขาจะเปิดให้คนอ่ะ อ่าเข้าไปชมแล้วก็แบบจะมีจุดที่แบบตรงนั้นนะคะ คือให้ขึ้นไปดูวิวมุมสูงได้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ก็ปิดเนาะนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ก็ยังไม่ได้เปิดให้เข้าไปชม แต่ก็เนี่ยค่ะ แวะเข้ามาถ่ายรูปกับพญาคันคากด้านหน้าแบบนี้ได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บึงพลาญชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ สังเกตดูนะคะว่าน้ำแบบน้ำขึ้นมาสูงมากเลยอะ่ะแล้วก็ตอนนี้ลมพัดเย็นสบายมากเลยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นเหมือน เขากำลังก่อสร้างน่าจะเป็นจุดที่สามารถที่จะชมวิวของเมืองได้โดยโดยรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นรูปโบสถ์เนาะนะคะ เป็นแบบเครื่องดนตรีอีสานชนิดนึงนะคะ ตอนแรกเราว่าเราจะขับรถเข้าไปเข้าด้านหน้าตรงนั้นแหละ แต่ว่าเราจะต้องเดินทางต่ออีกนะคะ ก็เลยโอเค ถ้างั้นก็เก็บบรรยากาศนะคะ มาฝากผู้ชมทุกท่านจากวิวตรงนี้กันแล้วกันนะคะ คือตอนนี้รู้สึกว่าเอ่อหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มจะเย็นย้อนนิดนึงนะคะ แต่คือ ยันมากไม่ได้นะคะเพราะเราขับรถนะ ต้องไว้
ครับ ใส่รองเท้าด้วยนะครับไม่เป็นไรนะครับสถานที่ตรงนี้อากาศร้อนพื้นก็ยังร้อนนะครับแหวนแหวนมงคลนะครับเป็นกำไลนะครับเป็นสร้อยมงคลนะครับ วัตถุมงคลทุกอย่างทุกชิ้นนะครับได้ผ่านการพุทธาภิเษกจากเกจิอาจารย์ชื่อดังทั่วเมืองไทยนะครับที่มาร่วมกันปลุกเสกณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ
มีโยนเหรียญลอยพระพุทธบาทจำลองด้วย